สวัสดีทักทายพี่น้องทุกคู่ทุกคนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม บ่ว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศทุกหม่องทุกที่ครับผม วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดภาพมาทักทายกันมื้อนี้ก็มาอยู่ที่ทุ่งนาอีกมื้อหนึงครับพี่น้อง หลังจากที่ฝนตกมาติดต่อกันสองมื้อสามมื้อแล้วครับพี่น้องบ่ได้ออกมานา มื้อวานว่าสิออกมาบ่ได้ออกมาครับพี่น้องมื้อนี้ออกมาส่องเบิ่งนาจักหน่อยครับผมมาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำอยู่นาจักหน่อยมื้อนี้ ก่อนจะออกไปเฮ็ดธุระทางอื่นครับผม เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ครับพี่น้องผม ป๊าดโธ่แดดจ้าแดดแจ่มครับพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ ทุกมื้อก็เป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้องทุกมื้อก็แดดจังซี่ล่ะ ช่วงเช้าช่วงบ่ายบางเทื่อก็แดดช่วงเช้าบางเทื่อก็แดดช่วงบ่ายครับผมพอค่ำมาฝนตกครับพี่น้องมื้อวานก็คือกันนะครับผม อ่ะมื้อนี้มาฮอดไร่ฮอดนาหายางเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งข้าวจักหน่อยก่อนครับพี่น้องหลังจากที่ฝนตกติดต่อกันมา ไปพี่น้องไปเบิ่งน้ำเบิ่งนากันอีกมื้อหนึงครับผมเบิ่งข้าว ต้องเที่ยวมาเบิ่งเพิ่นเรื่อยๆครับพี่น้องบ่ได้ออกมาก็ ย่านน้ำเพิ่น หัวเพิ่นขาดครับผม ไปไปพี่น้องย่างเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนมื้อนี้ก็ได้ก่อนสิไปธุระทางอื่น นะครับผม ข้าวก็กำลังเขียวครับพี่น้องเนี่ย จุดที่เขียวก็เขียวจุดที่แดงก็แดงครับพี่น้องเอ้ยข้าวก็ได้จักเป็นจังไดดอกใส่ปุ๋ยแล้วก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดครับพี่น้องผมเนี่ย นี่ครับใส่ปุ๋ยกับบางจุดที่ขึ้นก็ขึ้นครับพี่น้องบางเทื่อก็เป็นน้ำดินนะครับผม ดินบางจุดบางหม่องเพิ่นก็ ปรับสภาพบ่ทันได้ไหมครับพี่น้องผม ต้องศึกษาเพิ่นอีกโดนพอสมควรอยู่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ใบก็บ่ค่อยนึกปานใดครับพี่น้องผมเป็นใบกรอบๆจังไดบุเขาก็ได้ นี่ครับผม น้ำก็ยังเต็มกันหน้าไปเบิ่งท่อจังไดกันนะเป็นจังไดท่อ จุดนี้บ่ปานใดดอกครับพี่น้องจุดนี้เพราะว่าน้ำเพิ่นเสมอกัน นะครับผม น้ำก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องนี่อยู่อยู่ จุดนี้นะครับผมน้ำก็ยังเต็มอยู่ นี่เฮ็ดท่อไว้นี่ยกระดับขึ้นนี่น้ำเพิ่นดันกันนะครับพี่น้องน้ำเพิ่นดันกันนะ จุดนี้บ่น่าเป็นห่วงครับผม ตรงนี้มีท่อ แต่กี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเฮ็ดใหม่ๆไหลออก ขาดเบิดครับพี่น้องคู่ก็ได้นี่ พอวนมาเฮ็ดใหม่ครับผมนี่เอากระสอบปุ๋ยใส่ทรายมา วางตรงหน้าท่อยกระดับขึ้นครับผมเนื่องจากว่าน้ำมันบ่เสมอ ข้างบนผุนบ่มีน้ำไหมครับผมน้ำขึ้นบ่ถึงก็เลยมาปรับใหม่ อย่างเส้นงานนี่คือกัน ผมเฮ็ดน้ำล้นไว้ตั้งผุนยกระดับขึ้นให้น้ำเพิ่นขึ้นมาดันขึ้นมาถึงพี่ครับพี่น้อง ถ้าเพิ่นหลายเพิ่นก็ล้นออกนะครับผม เฮ็ดระบบน้ำล้นไหมครับพี่น้อง เฮ็ดแบบท่อบ่ไหวครับพี่น้องผมเฮ็ดแบบท่อแล้วเพิ่นทะลุนะครับผม เนี่ยเฮ็ดแบบน้ำล้นน้ำก็ขึ้นมาหลายอยู่นี่ เพิ่นพี่น้องเข้าจุดนี้โอ้ยเป็นน้ำดินเลยครับพี่น้อง ซึ่งดินนี่จะเป็นหน้าดินทรายนี่ก็จะปรับสภาพยากแน่จังหน่อยครับผม ต้องศึกษาเพิ่นหลายเลยครับพี่น้องเฮ็ดนานี่ก็ได้ ถ้าเป็นดินอีกแบบนึงเพิ่นก็จะ ปรับปรุงง่ายครับผมนี่หน้าพอวนเนี่ยต้อง นี่ยังเช่นจังซี่ครับพี่น้องนี่เขาถ้าเป็นแบบนี้นะครับผม แม้จะใส่ปุ๋ย นะครับแม้จะใส่ปุ๋ยก็จะบ่สามารถจะงามขึ้นกว่าเก่าได้ครับผมเพราะเพิ่นอยู่ เอ่อ ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นข้าวนั่งครับพี่น้องเนี่ยจะเป็นข้าวนั่งนะครับผม เพิ่นจะนั่งจะบ่แตกกอเด้ครับพี่น้องจะเป็นใบแบบนี้ล่ะจะบ่ขึ้นยาวนะครับผมหว่านปุ๋ยลงไปหว่านหลาย ทำให้ เน่าเปื่อยพร้อมเด้ครับพี่น้องผมนี่ เพราะฉะนั้นการแก้ได้ก็คือ เราต้องปรับสภาพนาดินครับผมปรับสภาพนาดินอาจจะเป็น ถ้าเป็นหนาแรงเอามูลขี้งัวหรือประเภทใบไม้ปุ๋ยหมักจังซี่ครับพี่น้องผมมาใส่ดินนะครับผมมาใส่ดินให้ดินเพิ่นฟื้นโต นะครับผมปรับสภาพดิน ถ้าเป็นแบบนี้ยิ่งใส่ปุ๋ยยิ่งบ่ได้การนี่ครับพี่น้องยิ่งทำให้ดินหน้าดินมันแข็งนะครับผมดินหน้าดินมันแข็ง นะครับผม ดินไม่ร่วนซุยบอกง่ายๆนะครับผมดินไม่ร่วนซุยถ้าภาษาไทยนะครับผม ดินมันบ่ลมมันแหละครับผมถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาดินบ่ลม รากข้าวเดินไม่ได้ครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่ยังเช่นจังซี่ครับผม ถ้าดินสมบูรณ์นะครับผมรากข้าวเดินได้ข้าวก็จะงามนะครับผม นี่ครับสังเกตง่ายๆครับผม อันนี้พ่ออุบลก็ศึกษามาคือกันนะครับผมศึกษาไปเรื่อยๆซึ่งปีต่อไปก็ต้องแก้ไขครับพี่น้องจุดจังสี่นะครับผม นี่ถ้าดินเพิ่นสมบูรณ์นะครับพี่น้องถ้าดินเพิ่นสมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้แต่ก็ นี่ยังเข่าแบบเดียวกันนะครับผม หว่านพร้อมกันจะขึ้นมาแบบนี้ครับผม จะแตกกอแบบนี้ถ้าดินเพิ่นสมบูรณ์นะครับพี่น้อง ซึ่งดินแปลงเดียวงานเดียวกันครับพี่น้องดินจะบ่คือกันเลยครับผม เนี่ยอย่างงานนี้ครับพี่น้องนี่งานนี้ ผมจะเปรียบเทียบให้เบิ่งครับผมจะเปรียบเทียบให้เบิ่ง นะครับ ไปทางด้านนี้ครับพี่น้องไปไปเบิ่ง ไปทางด้านนู้นครับผม นี่ขึ้นมาด้านบน ก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเลยครับพี่น้องเริ่มจะเปลี่ยนไปนะครับผม นี่ผมเฮ็ดน้ำล้นไว้ครับพี่น้องเนี่ยเฮ็ดน้ำล้นไว้ต้องเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้องคู่ คู่ข้างหน้าจังบ่ขาด นี่ยังเส้นแปลงนี่ครับพี่น้องนี่ ดินตรงนี้เพิ่นจะเป็นพวกฝุ่นพวกหยังไหลลงมาร่วมอยู่นี่ ดินสมบูรณ์มันก็จะงามเลยครับพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่ง ถ้าไปด้านล่างเขาจะงามมากครับพี่น้องพูดทางด้านไกลๆพุ่นที่ผมเฮ็ดน้ำล้นไว้ถ้าขึ้นมาด้านนี้ครับพี่น้องนี่ดินเป็นสภาพนี่นะครับผม อันนี้ศึกษากันมื้อนี้ออกมาหน้าก็จะมา นี่แหละครับเที่ยวมาเบิ่งก็ต้องศึกษาดินไปนำครับพี่น้องนี่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมมันเป็นดินทราย นะครับผม เพิ่นจะเข้มครับพี่น้องนี่ใส่ปุ๋ยก็ ก็บ่ขึ้นเลยครับพี่น้อง บางเทื่อเฮาใส่ปุ๋ยไว้หลายๆครับพี่น้องเป็นพวกยูเรียหรือหยังก็แล้วแต่ครับผมใส่ลงไป อันนี้ก็เป็นอ่าผมก็ รู้มาเป็นคร่าวๆนะครับพี่น้องแต่ว่าผู้รู้มากกว่านี้ก็ขอโทษหลายๆเด้อครับผมสำหรับผู้ที่บ่รู้นะครับผม ผมก็รู้แน่บ่รู้แน่ปานใดก็คือกันนะครับผมก็พ่อ ศึกษาไปนะครับพ่อจะรู้ไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ มีทางเดียวครับผมก็คือมูลขี้วัวขี้ควายครับผมดูใบไม้ต่างๆครับพี่น้องเอามาลงไว้หนาแรง ให้เพิ่นปรับสภาพดินนะครับผมแล้วเขาเขาก็จะ ทำให้ดินร่วนซุยข้าวจะเดินรากจะเดินได้นะครับผมนะครับเนี่ย นี่นะครับ ทางแก่ก็แค่คือแบบนั้นครับผมยิ่งเข้าปุ๋ยวานนี่ผมวานหลายได้นี่ วานหลายรอบแล้วก็แบบนี้ครับผมใบก็จะกรอบแห้งแบบนี้แหละครับผมเพราะว่าดินข้างล่างเพิ่นเข้มแล้วครับผม แต่ว่ารากข้าวเดินไม่ได้ครับพี่น้องเนี่ยเพิ่งจะบ่แตกกอเห็นปะ นี่ครับ ถ้าดินหลวม ถ้าดินหลวมเขาเพิ่งก็จะเดิน รากจะเดินได้ครับผมจะแตกกอแบบนี้นะครับผมนี่นี่แหละ นี่ครับ การปรับสภาพดินก็ต้อง คือเราจะใช้ ปุ๋ยคอกนะครับผมปุ๋ยคอก นะครับพี่น้อง จะดีที่สุดครับผมดีที่สุดนี่อย่างเช่นอย่างสี่ข้างล่างเพิ่นงามงามนี่ครับพี่น้องแต่จุดนี้เนี่ยครับผม อยู่ที่สูงเป็นแบบนี้เบิดครับพี่น้อง เพราะดินเพิ่นเป็นดิน เรียกอะไรอะ ดินเอียดดินคล้ายๆเกลือนะครับผม เนี่ยมันจะเป็นใบแห้งใบกรอบนะครับพี่น้อง ไปไปเบิ่งทางผุนคือกันครับผมเป็นแทบทุกงาน นะครับด้านบนนี่นี่ทั้งสี่คือกัน นี่ครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับผม นี่บ่งามสิพาไปเบิ่งด้านล่างบ้าน ซึ่งดินน้ำผุนเพิ่นจะ สมบูรณ์นะครับผม ซึ่งแปลงเดียวกัน นี่เห็นบ่พี่น้องทางด้านล่างที่ผมพามาเบิ่งเมื่อกี้งามงามมาเบิ่งทั้งปีทีละ นี่จะเป็นแบบนี้ครับผม เพราะฉะนั้นปีต่อไปต้องปรับปรุงครับพี่น้องปรับปรุงก็คือ ต้องหาปุ๋ยคอกมาลงครับผมปุ๋ยคอกมาลงนะครับ ต้องปรับหาเพิ่นครับพี่น้องผม นี่นะมาเบิ่งน้ำก็ต้องมาเบิ่งเขาน้ำครับพี่น้องผมมาเบิ่ง ว่าเขาสิแก้แบบใดครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่มาด้านนี้ก็โอ้ยบางทีพี่น้องผม คล้ายๆว่าดินบ่ได้ปรับปรุงครับพี่น้องผมเพราะว่าแต่ก่อนนี่เพิ่นเฮ็ด คนเก่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้ปรับปรุงปานใดครับพี่น้องส่วนใหญ่ก็จะเร่งตั้งแต่ปุ๋ยนะครับผม เร่งแต่ปุ๋ยซึ่งปุ๋ยนี่เฮาใส่หลายก็ ก็จะเขียวชั่วครั้งชั่วคราวครับพี่น้อง อันนี้บ่ได้โทษของเพิ่นดอกเพิ่นก็เฮ็ดมาตามสูตรของเพิ่นนะครับผม แต่ว่าเฮาใส่ปุ๋ยหลายๆครับผมมันจะทำให้ดินแน่นนะครับ ดินเฮาจะแน่นนะครับผม มันจะบ่ร่วนซุย นะครับผมไม่ร่วนซุยเหมือนกับเราที่เอาปุ๋ยคอกนะครับหรือใบไม้ต่างๆนะครับผมมาไว้ ให้ละลายเป็นปุ๋ยหมักนะครับผม ทำให้ดินปรับสภาพได้ร่วนซุย เวลาเราปลูกข้าวหรือปลูกหยังก็แล้วแต่ครับพี่น้องถ้าดินร่วนซุยแล้วปลูกหยังรากเป็นเดินได้มันก็จะงามนะครับผม นี่นะครับมื้อนี้มา มาเบิ่งน้ำน้ำมาเบิ่งเขาน้ำครับผมอันนี้ผมก็เฮ็ดน้ำล้นไว้ ตรงนี้บ่ขาดครับพี่น้องจุดนี้บ่ขาดดอกบ่น่าเป็นห่วงคือคือเป็นห่วงอยู่จุดเดียว โอ้ข้างบนหมดครับผมผมเฮ็ดไว้ ที่เอากระเบื้องที่พาพี่น้องไปเบิ่งดูๆหมดแล้วครับผมพามาดูบ่อยๆนะครับผม อ่ะมื้อนี้ก็จะละภาษาอีสานผสมไทยนะครับพี่น้อง ซึ่งบางท่านอาจจะฟังไม่ออกนะครับผม ฟังไม่เข้าใจนะครับ ก็จะแปลเป็นไทยไปด้วยนะครับผม นี่แหละครับผม นี่มาด้านล่างเห็นปะ ดูข้างบนนะครับข้าวไม่แตกกอแต่มาด้านล่างนะครับพี่น้อง จะแตกกอเนื่องจากดินแตกต่างกันนะครับผมซึ่งแปลงเดียวกันนะครับผมได้ไปด้านบนนู้นนะครับผม ข้าวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นอยู่ที่ดินนะครับผมเป็นที่ดิน พื้นดินเรามันไม่สมบูรณ์นะครับผม นะครับ ซึ่งปีนี้พอวนมาเฮ็ดปีแรกครับผมมันก็ปรับสภาพท่านใดนะครับผมซึ่งปีต่อไปก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับผม ปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ต้องทำหาครับพี่น้องเฮ็ดหาจนมันพอหมดแล้วครับพี่น้องผม นี่ยังเสียงงานนี่ นี่งานนี่ข้างล่างเพิ่นเห็นบ่ นี่ผมจะเปรียบเทียบไปเบิ่งคือกันงานนี่ก็ได้ด้านล่างเพิ่นงามนี่ครับพี่น้องแต่ก็สูง สูงเพียงหน้าอกเลยครับพี่น้องถ้าลงไปข้างล่าง ลงไปในข้างหน้าในงานหน้านี่ครับผม ลงไปในงานเอในแปลงนานี่จะสูงขึ้นมาถึงหน้าอกเลยนะครับผมเนี่ย แต่ขึ้นไปข้างบนบานนี้ ไปเบิ่งข้างบนครับพี่น้อง จะแตกต่างกันเลยล่ะ ที่สูงกับที่ต่ำเนื่องจากว่าดินเท่านี้เพิ่นจะมีพวก ถ้าเป็นฝุ่นเป็น อิหยังก็แล้วแต่มันจะไหลมาลงข้างล่างนี่ครับผมส่วนข้างบนพุ่น ดินเพิ่นจะแข็งนะครับผม ใส่ปุ๋ยเพียงใดก็บ่ได้ผลครับพี่น้องผมใส่แล้ว ก็บ่ขึ้นนะครับพี่น้อง นี่ ทางนี้เพิ่นอยู่ที่ต่ำครับผม มาด้านบนก็จะเป็นอีกแบบนะครับผมนี่แหละอย่างเช่นแปลงนี่ข้างล่างงามเห็นบ่ข้างบนขึ้นมานี่เป็นแปลกแตกต่าง ไปเลยครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องหาทางแก้ไขทางแก้ใดก็คือผมว่านะครับพี่น้อง เอาปุ๋ยคอกมาลงนะครับผมปุ๋ยคอกมาลง นะครับผมหรือว่าถ้าผู้มีเป็นประเภท อ่าน้ำหมักชีวภาพประมาณนี้ครับผมนี่ถ้าเป็นแบบนี้เอามาฉีดมาพ่นครับพี่น้องนี่มีเครื่องเครื่องฉีดเครื่องพ่น เอามาฉีดมาพ่นก็สามารถที่แก้ไขได้ครับพี่น้องผมเนี่ย นี่ครับผม เป็นแบบนี้นะครับ เอาน้ำหมักชีวภาพนะครับผมมาฉีดพ่นนะครับผม ให้รากเขาเพิ่นฟื้นขึ้นมานะครับพี่น้อง ถามเบื้องนี่รากเพิ่นจะเป็นแดงๆนี่ครับพี่น้องรากเพิ่นจะบ่ขาวนะครับผม เพิ่นจะบ่เดินแล้วนะครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเข้าไปหลายยิ่งทำให้ เน่าเปื่อยไปด้วยครับผมเนี่ยเห็นบ่ตรงกลางๆพุ่น บ่ขึ้นนี่ครับพี่น้องใส่ปุ๋ยยังได้ก็บ่ขึ้นนะครับผม นี่งานนี้คือกัน พุ่นทางพุ่นด้านพุ่นใกล้ๆพุ่นครับผม อ่ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องทุกคู่ทุกคนย่างเลาะเบิ่งเขาเบิ่งนากันครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ นะครับผม จังไดก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้แน่เด้อครับผมเพราะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับผมมื้อนี้ก็ให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับผม โชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้จบไปซ้ำนี้ครับผมลาไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ